ครับก็เดินรอบบ้านฮะแล้วก็ กวาดใบไม้ครับ แล้วก็ เล่นกับลูกแมวครับ
คุณตาขาวิ่งคบเพลิงกับวิ่งแข่งในสนามอันไหนเหนื่อยกว่ากันคะ
วิ่งในสนามเหนื่อยครับ
แล้ววิ่งคบเพลิงเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ เฉยๆครับเรื่อยๆ
ดีใจไหมคะที่ได้วิ่งคบเพลิงแล้วก็ได้มาแข่งขันทุกปีเลย
ก็ ดีใจครับเพราะว่าได้มาพบคนมากมายครับ
ฝากอะไรถึงผู้สูงอายุคนอื่นๆหน่อยค่ะ
ก็ ผู้สูงอายุก็ควรจะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงฮะมีการ ดื่มกินอาหารแล้วก็ออกกำลังกายครับ
ให้มาออกกำลังกายกันมากๆ
ขอบคุณค่ะคุณตา ค่ะ
ก็
ซ้อมซ้อม
ก็ฝึกซ้อมครับ
กินอาหารอะไรบ้างคะ
อาหารที่กินอ่ะ
ก็ อาหารพื้นบ้านครับแล้วก็มีไข่ฮะ เป็นอาหารประจำ ออกกำลังกายครับแล้วก็ ร่างกายจะได้แข็งแรงแล้วก็มีเพื่อนฝูงเยอะแยะครับที่ การแข่งขันเนี่ย
สนุกไหมคะ
สนุกครับ
รู้สึก เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ว่าคุณตาได้วิ่งคบเพลิงในงานในงาน Thailand Open ครั้งนี้ค่ะคุณตาก็ตื่นเต้นค่ะยังถามยังถามว่าวิ่งเมื่อไหร่เมื่อไหร่คอยถามนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
แล้วกลับวันแรกก็ได้สองเหรียญทองแล้วเป็นยังไงคะ
ก็ค่ะก็ก็ดีใจค่ะ <laughs> ก็ฝึกซ้อมกันมานานค่ะฝึกซ้อมก็ได้เหรียญทองมาก็โอเคค่ะก็อยากให้คุณพ่อมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะจะแล้วก็ฝึกซ้อมสม่ำเสมอ เราจะได้มีแรงนะคะมาแข่งทุกครั้งที่ก็มีการจัดจะได้ไปด้วยกันค่ะ